โอ้
Scorpion King Scorpion Scorpion King Scorpion อะไรจ๊ะ อะไรอืม สามอย โอเคครับทุกคนก็เอาเอ่ออะไร อะไร โอเค ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยอ่ะโคตรร้อนเลยและที่แรกผมคิดว่าจะเอ่อทำที่วางประกาศตรงนี้นะครับทุกคน นี่ก็คือประกาศ แต่ว่าดูดูแล้วโอ้โหไม่น่าไม่น่าจะรอดแล้วทุกคนโคตรร้อนเลยตรงเนี้ย
อืม
คือแบบอันนี้คือแบบรดน้ำไปสองรอบแล้วนะครับ <laughs> โหดูดิ
ย่างหมูได้เลย
หายเลยเนี่ยย่างหมูแบบเออย่างหมูกระจกอะใช้กระจกสะท้อนแสงอะ เย็นละเย็นละ
น้ำอะไร
น้ำอะไรเอาน้ำอะไรมาใส่
ก็ถามว่าน้ำอะไร
น้ำอะไร
ไม่ก็น้ำอันนี้แหละ
ก็ในวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาทำคลิปประกาศให้กับทุกคนนะแต่ว่าเราจะให้ดูประกาศเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนแบนนะเพราะว่าเออบีเซียนบอกแล้วนู่นนั่นนี่นะครับว่าเออเดี๋ยวเราจะถ่ายแล้วมันจะโดนแบนได้นะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้อง save เขาไว้นะเออ
ไม่คือเราต้องแบบว่ามีคำเรียกน้องปลากัดใหม่ไงไม่ต้องเรียกว่าปลากัดไง
เออว่ะ
แค่นี้ก็ไม่โดน
ไม่ก็โดนเหมือนเดิม
เหรอ
<laughs> ถ้าเรากัด
ถ้าเราไม่ได้กัด
ก็เราก็ไม่ได้กัดแต่ก็เถียงเหมือนเดิมแล้วเราก็จะเรียกว่าอะไรดีไอ้ดีวะ
คุณจะเรียกน้องใหม่ว่าปลาสวบ
ประสวบเออประสวบเออประสวบเออ <laughs> อ่าวันนี้นะครับเราจะมาดูประสวบกันนะครับผมว่าประสวบของเราเนี่ยมัน แต่ก็ให้ดูไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเพาะประกาศประสวบแล้วกันนะทุกคนนะวันนี้เราจะมาเพาะประสวบกันนะ ก็หนึ่งผลงานที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงส่วนประสวบที่เราจะไปดูวันนี้เนี่ยเราต้องใช้นี่อุปกรณ์นะ มันเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับเอาไว้ดูปลาสวบโดยเฉพาะนะครับมันก็ไม่ใช่หรอกเออไม่เกี่ยวมั่วเองไปเดี๋ยวไปดูกันนี่เดินอ้อมไปนี่ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ก็จะมีน้องๆที่บอกว่าเออเฮ้ยเอาปลาสวบปลาไปรวมกับเออปลานี้มันไม่ได้นะเออเดี๋ยวมันจะโดนกินได้นะเอออ่าผมต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกคนว่าปลาเผือกตัวนี้เนี่ยมันสายตามันไม่ค่อยจะดีนะครับแล้วก็ไซส์ของปลาสวบของผมเนี่ยมันมันก็ใหญ่แล้วอ่ะมันกินไม่ได้เว้ยเฮ้ยจะหายไปไหนเฮ้ย เฮ้ยปลาสวบหายดูดิปลาสวบหายเฮ้ยเฮ้ยดูดิแต่ตัวนี้ยังอยู่นะเฮ้ยเวอร์นะ เฮ้ยปลาสวบปลาสวบไหมนะเฮ้ยเฮ้ยหายจริง หายหายจริง
อย่าว่า ไม่หรอกเปิดไฟดิ
เออนี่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 
นี่นี่ไง ไม่หายหรอกปาก
นี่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 
ปากน้อยๆนึงตัวเนี่ย
<laughs> ก็นั่นแหละนะครับเออสำหรับคนที่บอกว่าเออมันมันจะโดนกินได้นะเออก็ก็ขอบคุณความหวังดีนะครับแต่ว่ากะมาแล้วนะครับยังไงน้องก็ไม่โดนกินนะครับทุกคนนะ เมนปลากลางคืนด้วยหากินกลางคืน
ต้องต้องต้องย่อส่วนไอ้ปลาสวบขนาดไหนอะถึงจะกินได้
ก็ไซส์ประมาณหางนกยุงอ่ะเออหางนกยุงเนี่ยจะจัดการได้อีกอย่างหนึ่งปลาสวบป่าเนี่ยมันเร็วด้วยนะทุกคนนะไม่เหมือนปลาสวบแบบแฟนซีอะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้วเราก็ใส่ไอ้นี่มันเยอะด้วย
ใส่ซามอยนะผมใส่ซามอยเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับผลงานที่ผมจะทำไว้นะนี่นี่มันอยู่ในนี้แล้วเว้ย มาดูกันสามสองหนึ่งตาดา เงียบกริบเลย เนี่ยโอ้โหแต่ทำไมอุปกรณ์ของผมนี่มัน ฮัลโหลฮัลโหลนี่คือพอพันธุ์นะครับทุกคนเห็นปะ เออทุกคนก็อาจจะมองไม่เห็นกันนะครับอ่าข้างในนี้ก็จะมีลูกปลากัดอยู่นะครับทุกคน เห็นปะเฮ้ยนี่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 
เห็นเห็นเห็น
นี่นี่นี่ นี่ตรงที่ส่องไฟอยู่อะเห็นปะ
เห็น
เฮ้ยน่ารักตะปุตะปิคิคุอโนนี่คือไต เยอะมากมันเยอะมากนะทุกคน
ราคาเท่าไหร่ดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดเลยนะรอดูผลงานดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับไป แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเพาะพันธุ์ปลาสวบของเราต่อกันเลยนะครับทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิเมื่อวานนี้ผมไปเดินตลาดมาผมได้มาอีกสองตัวนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง <laughs> อยู่นี่ พี่ตายยังวะน่ะเอ้ยยังยังยัง
ยังยังยัง
โอ้ my god โอ้ my god ว้าวนี่นะครับเป็นปลาสวบนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเอ่ออะไรนะ
ธงชาติไทย
โทนธงชาตินะธงชาติแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ออกธงชาติจ๋าอะไรขนาดนั้นก็เหมือนแบบแฟนซีป่ะ
อืมถ้าลูกอ่อนมาอาจจะสวยก็ได้
ใช่ใช่อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำฟอร์มเลยแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเขาก็ขายมาแล้วผมก็ซื้อไปนะครับทุกคนนะตัวนี้ผมได้มาในราคาห้าห้าซาวนะครับทุกคน <laughs> ก็อาจจะก็ถ้าถ้าชอบก็ไม่แพงหรอกครับอ่า เออมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมแบบเสียดายว่าอะไรเป็นแบบ คล้ายแฟนซีน่ะแล้วแบบต้มดำอ่ะโอ้เสียดายว่ะ อ่ะและอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนนี่ว้าวนี่คือซูเปอร์เออไม่ใช่เออ super red แหละถูกแล้วนี่ super red นะครับทุกคนแต่ว่าแก้มน้องอาจจะแตกๆนิดนึงนะครับทุกคนนี่ เห็นปะ เออน้องพองบ่อยนะครับทุกคน ตัวนี้ใช่สวยแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าครีบจะแตกๆนิดนึงนะครับทุกคน
สวยนะ อืม
นี่ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาสองซาวนะครับ โอ้ช่างมันแล้วกันนะทุกคนมันไม่พองแล้ว นะปลาสวบของผมผมยังคิดอยู่ว่าเอ้ยมันจะเอาตัวพ่อพันธุ์ไหนมาผสมกับตัวนี้ดีวะมันถึงจะสวยอะไรแบบเนี้ยคิดหลายอยู่คิดหลายนะ
แต่ตอนนี้เรามีเยอะก็คือตัวผู้แต่เรามีน้อยก็คือตัวเมียไง
ใช่แล้ว
เราต้องไปหาตัวเมียมาเพิ่มอีกเลย
เดี๋ยวเราไปดูแม่พันธุ์ดีกว่าทุกคนมาในบ้านปะ Let's go ชิกิไม่รู้จะกินอะไร ชิกิชิกิชิกิไม่รู้จะกินอะไร ชิกิชิกิชิกิไม่รู้จะกินอะไรโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูแม่พันธุ์กันนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่ ว้า ว
อุ้ย
นี่เดี๋ยวเราจะเอาตัวเมียไปแล้วนะครับผม นี่ นี่นะครับตัวเมีย ก็พร้อมเลยนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดนโดนปลากัดป่ากัดนะครับทุกคน
ร้ายมาก
ตัวนี้ใช่ร้ายมากมุดไปกัดเฉยเลยเดี๋ยวเราจะเอาไปเทียบไว้ก่อนนะครับทุกคนมา let's go
A few moments later.
โอเคครับทุกคนและนี่คือภาชนะที่ผมจะเพาะนะครับทุกคนนี่ว้าว
พอแล้ว
เดี๋ยวเราจะใส่พืชน้ำลงไปนะทุกคนนะส่วนมากเขาจะใส่ใบชะพงชะพูกันแต่ผมจะใส่อันนี้แล้วกัน ผักชี นี่นะครับใบหูกวางก็ฉีกฉีกใส่ อ่าโอเคได้แล้วประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูพ่อพันธุ์ของเรากันเลยนะครับผมเลือกเลือกได้แล้วว่าจะเอาตัวไหนนี่ นี่คือพ่อพันธุ์ของเรานะครับทุกคนตัวใหญ่เบิ่มๆไปเลยปลาในกล่องอาจจะมองไม่เห็นนี่เขียวๆเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่ว้าว เป็นปลากัดหม้อนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะอ่ะวางปรับสภาพไว้ก่อน ก่อนที่เราจะเอาลง
A few moments later.
ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ผ่านไปเวลาสามนาทีแล้วทุกคน ไปแล้วเราจะเอาพ่อพันธุ์ปลาเนี่ยลงไปเลยนะครับผมนี่ โอ้ ดูสียังสวยอ่ะนี่ดูดิ ไปครับ ปล่อยลง ฟิว โอเค
อืมให้ทำความรู้จักกัน
ทำความรู้จักกันเดี๋ยวเราจะเทียบไว้อย่างนี้ประมาณ สองสาม วันนะครับทุกคนนะก่อนที่เราจะปล่อยแม่พันธุ์ลงบ่อนะครับทุกคนนะในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้น้องเนี่ยทำความรู้จักกันนะแล้วก็คุ้นกันนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะครับอ่าสำหรับ
ก็คืออีกสองสามวัน
ใช่อีก สองสาม วันเดี๋ยวเจอกัน แล้วคลิปนี้ไปแล้วครับ See you again next time.